แล้วนะว่าตอบอะไรคลิปนี้มาเฉลยให้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ดูหน้าจอเลยนะคะ ก็คือกรณีที่ยืนอยู่บนดาดฟ้าใช่ไหมที่ครูเคยได้รีวิวไปโยนด้วยความเร็วต้น สามสิบ เมตรต่อวินาทีแน่นอนค่ะ แสดงว่า สาม วินาทีจะขึ้นถึงจุดสูงสุดนะคะ แล้วนานเท่าไหร่กลับมาที่เดิมคูณสองคือหกโอเค แล้วทีนี้มัน เจ็ด วินาทีมันตกถึงพื้นนั่นแสดงว่ามันก็จะมีความสูงของตึกตึกด้วยนะคะโอเค จะพาไปทำกันเลยค่ะอย่างรวดเร็วนะคะ จะได้หายสงสัยนะ จะได้ไม่ต้องมาถามแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็คือ กรณีที่เรายืนอยู่บนดาดฟ้าแล้วก็โยนขึ้นไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นมาถามคำถามที่หนึ่งคือหาเวลาที่จุดสูงสุด อันนี้น่าจะตอบได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เท่าที่ดูมานะคะ v เท่ากับ u บวก gt ใช่ไหมคะ ที่จุดสูงสุด จุดสุดเลยนะคะ u u เรา สามสิบ v จะเป็นศูนย์คือวัตถุจะหยุดก่อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแทนค่าเลยลูก อ่า ศูนย์เท่ากับ สามสิบ โยนขึ้นใช่ไหมคะ g ติดลบลบ สิบ t ย้าย สามสิบ มาก็จะเป็นลบ สามสิบ หารด้วยลบ สิบ เท่ากับ t นั่นเอง เพราะฉะนั้น t จะเท่ากับ สาม วินาทีแน่ ใครตอบแบบนี้ เอาไปเลยค่ะ คะแนนแรกไปแล้วนะคะ คะแนนที่สองง่ายมากค่ะ คะแนนที่สองถามว่านานเท่าไรกลับมาที่เดิม โอเค ครูอนุญาตให้ใครแบบตอบแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ t ไปกลับใช่ไหมคะ t ไปกลับก็จะเท่ากับ โอเคนะ t ไปกลับเดี๋ยวเขียนตัวย่อนะคะ ปกนะ ก็คือ สอง t ขาขึ้นก็คือ สอง t สีแดงนั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่คำนวณหรือคำนวณหามาก็ตรวจให้ได้คะแนนเท่ากันนะคะ เท่ากับ สองคูณสาม ก็คือตอบ หก วินาที ไปแล้วค่ะ ใครตอบแบบนี้ได้ สอง คะแนนแล้วนะคะ คะแนนที่สามค่ะ ครูถามว่า จงหาความเร็วณวินาที สอง สาม สี่ เจ็ด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคะแนนที่สามค่ะ คะแนนที่สาม ใช้สูตรเดียวแล้วยาวเลยนะคะ หา v ใช่ไหมลูก v เท่ากับ u บวก gt แค่สูตรเดียวค่ะ โดยการเปลี่ยน t แค่นั้นเองนะคะ t ที่สอง อ่ะ ครูจะห้อยสอง ก็คือยังขึ้นไม่สุดใช่ไหมลูก ถ้าสุดมันจะสามวินาที u คือเท่าไหร่คะ u คือ สามสิบ ลบ ลบอย่างเดียวค่ะ โยนขึ้นนะคะ สิบ คูณสอง เพราะฉะนั้นก็คือ สามสิบ ลบ ยี่สิบ ข้อนี้จะตอบ สิบ เมตรต่อวินาทีถูกกันไหมคะ ต่อไปค่ะ v ที่สาม ขึ้นสุดเลยค่ะ v ที่สาม ตอบอะไรแน่ๆ v ที่สาม ก็จะตอบที่ศูนย์ใช่ไหม ทำไมตอบศูนย์ก็คือ สามสิบ ลบ สิบ คูณจากสูตรสีดำเหมือนเดิมนะคะ คูณสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ศูนย์ เมตรต่อวินาทีค่ะ ต่อไป v ที่ขาลงใช่ไหมลูก v สี่ กับ v เจ็ด v สี่ คือลงต้องติดลบกับ v เจ็ด นะลูก v สี่ คือ สามสิบ ลบ สิบ คูณสี่ เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ สามสิบ ลบ สี่สิบ ก็คือติดลบ สิบ เมตรต่อวินาทีจ้า ต่อไป v เจ็ด ค่ะ v เจ็ด คือแทน t เป็น เจ็ด ใช่ไหมคะ สามสิบ ลบด้วย สิบ คูณ เจ็ด สามสิบ ลบเจ็ด ลบ เจ็ดสิบ ก็คือติดลบเท่าไหร่คะ ติดลบ สี่สิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเอง ไปแล้วค่ะ สาม คะแนนแล้วนะคะ ตอนที่สี่ค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป สอง วินาทีครูกำหนดมาแล้วว่าให้มันเป็น S ที่หนึ่ง สอง วินาทีเราอยู่ตรงไหนลูก อยู่ตรงนี้ค่ะ คือมันยังขึ้นไม่สุดใช่ไหมคะ นี่คือ เอส หนึ่ง ถ้าขึ้นสุดจะข้อต่อไปคือ เอส สอง นั่นเองนะคะ ถ้าตกลงมา ถ้าตกลงมาจะเป็น เอส สาม เอส สาม กับ เอส สี่ ครูกำหนดให้แล้วนะคะ เอส สี่ ก็คือใครอยากคำนวณก็คำนวณ ไม่คำนวณก็ใช้วิธีลบเอา นี่คือ เอส สี่ ตรงเนี้ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะรันก่อนนะคะ เอส หนึ่ง คือแทนเวลาเข้าไปในสูตรครูแค่นั้นเองนะคะ เอส หนึ่ง คือเวลาผ่านไป สอง ข้อที่ห้า ถึงจุดสูงสุดคือ เอส สอง นักเรียนต้องรู้เวลาเองก็คือเวลาที่ สาม วินาที เดี๋ยวเรามาทำต่อค่ะ ค่ะ ข้อที่สี่ อ่า มาข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ ใช้สูตรเดียวยาวเลยค่ะ S เท่ากับ ยู ที บวก หนึ่งส่วนสอง จี ที กำลังสอง นักเรียนมีหน้าที่เปลี่ยนแค่ time ของครูอย่างเดียว แค่นั้นเอง นักเรียนก็ได้คำตอบหมดเลยนะคะ ข้อที่สี่ แทนเลยค่ะ U คือ สามสิบ เวลา สอง วินาทีใช่ไหมลูก ตามที่ครูกำหนดก็คูณสอง โอเคค่ะ โยนขึ้น G ติดลบแน่นอน เพราะฉะนั้นเอาลบมาไว้ข้างหน้าก็ได้ค่ะ หรือใครจะใส่ลบสิบด้านหลังก็ได้นะคะ แล้วคูณด้วยสองกี่ครั้งคะ สองครั้ง ทำไมต้องคูณสองครั้ง เพราะว่าเวลาตัดแล้วมันจะปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวบางคนเขียนยกกำลังสองตัดแล้วหายเลยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้กี่เมตรลูก ก็คือ หกสิบ ลบอะไรคะ หกสิบ ลบ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ที่ สี่สิบ เมตร นี่คือ เอส หนึ่ง นะคะ ที่เวลาเท่ากับสอง ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า ครูถามที่จุดสูงสุดใช่ไหมคะ ถ้าจุดสูงสุดก็คือครูกำหนดให้เป็น เอส สอง นักเรียนก็เขียน เอส สอง ค่ะ เอส สอง จะเท่ากับแทนค่าเลยนะ U คือ สามสิบ คูณ สาม วิ ข้อนี้นักเรียนต้องรู้เวลาเอาเองนะคะ ลบด้วยอะไรคะ หนึ่งส่วนสอง คูณ สิบสาม วิ สองครั้ง เขียนไปเลยค่ะ สาม วิ สองครั้งนะคะ เพราะฉะนั้น โอเค คูณออกมาเลย เดี๋ยวครูไว้ฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้ สาม สาม เป็นเก้า หาไว้ข้างล่างดีกว่า สาม สาม เป็นเก้าสิบ ลบอะไรคะ อ่า ถ้าแบบนี้ไม่ต้องตัดลูก สาม สาม เป็นเก้า เก้า คูณสิบ ได้เก้าสิบ เก้าสิบ แล้วแบ่งเงินเราสองคูณเหลือสี่สิบห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ที่ สี่สิบห้า เมตร ไปแล้วล่ะค่ะ ห้า คะแนนแล้วนะคะ ใครมาถึงนี้ได้ ห้า คะแนนแล้ว คำถามที่หก ครูบอกว่าถ้าตกลงมากี่วินาทีลูก อันที่หก ตกลงมา สี่ วินะคะ มันจะเป็นการหา เอส สาม เพราะมันหาจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะแทนเป็น สี่ วินาทีมันคือ เอส หก นะคะ เอ่อไม่ใช่ เอส หก สิต้องเป็น เอส สาม เนาะครูกำหนดให้เป็น เอส สาม เนาะ เอส สาม ตามภาพนะลูกนะ เอส สาม เดี๋ยวเปลี่ยนสีจะได้เข้าใจ เอส สาม เท่ากับ แต่แทนเวลาเป็นอะไรลูกแทนเวลาเป็นสี่วินาทีใช่ไหมคะลบด้วยหนึ่งส่วนสองคูณสิบคูณด้วยสี่ สองครั้งยาวช่างมันลูกเพราะว่าเวลาตัดแล้วจะได้สบายใจนะคะเอาสองตัดสี่เหลือสอง สี่ สองเป็นแปดก็คือแปดสิบตรงนี้นะคะสาม สี่ สิบสองคือหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอาออกแปดสิบก็จะเหลืออยู่สี่สิบเมตรอย่าลืมนะลูกมันขึ้นสุดที่สี่สิบห้าเพราะนั้นตกลงมาสี่สิบมันก็จะเหลือเก๊กข้างล่างตัวคำถามที่เจ็ดครูถามว่าแล้ว เอส สี่ เท่ากับเท่าไหร่ซึ่ง เอส สี่ ครูจะไม่หานะครับครูจะไม่หา เอส สี่ ก็คือเอาอะไรลูกระยะทั้งหมดคือ เอส สอง ไปลบกับ เอส สาม ตามภาพมาลูกนะ เอส สอง คือขึ้นสุดลบสีดำก็ได้สีเขียวนะคะเพราะฉะนั้นนี้คือ เอส สี่ ลบ เอส สาม อย่างเงี้ยนะคะ เอส สอง ขึ้นสุดคือสี่สิบห้า เอส สาม หาเมื่อกี้ได้สี่สิบเพราะฉะนั้นมันตกลงมาแค่ห้าเมตรไปแล้วค่ะเจ็ดคะแนนแล้วนะคะคะแนนที่แปดข้อที่แปดครูถามว่าอะไรเอ่ยข้อที่แปดครูถามว่า เมื่อเวลาผ่านไปหกวินาที วัตถุอยู่สูงเท่าไหร่มันคือ เอส ห้า ข้อนี้ตอบได้เลยว่าศูนย์นะครับทำไมตอบศูนย์ลูกเพราะว่าตกลงมาที่เดิมก็คือหกใช่ไหมคะหกวิก็สามสิบคูณหกนะคะลบด้วยหนึ่งส่วนสองคูณสิบคูณหก สองครั้งถ้าเราอยากตัดต้องคูณสองครั้งนะคะเพื่อความชัวร์นะสองตัดหกเหลือสาม หก สามสิบแปด สิบแปดคูณสิบก็คือได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หก สามสิบแปดก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ศูนย์นั่นเองกลับมาที่เดิมเพราะฉะนั้น เอส ห้า เท่ากับศูนย์นะครับเท่ากับศูนย์ต่อไปคำถามที่เก้าครูถามว่า คำถามที่เก้าถ้า อ่าข้อที่แปดอ๋อโอเคครูเขียนข้อผิด sorry นะคะข้อที่เก้าของครูจะเป็นเจ็ดวิให้หาความสูงของตึกก็คือ เอส หก ไปต่อเลยค่ะข้อที่เก้านะคะจริงๆเป็นข้อเก้านะคะต้องขออภัยด้วย เอส หก ลูก เอส หก แทนเวลาเป็นเจ็ดวิก็คือสามสิบคูณเจ็ดลบหนึ่งส่วนสองคูณสิบแล้วก็คูณเจ็ด สองครั้งนะคะเจ็ด เจ็ดอันนี้สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับสองร้อยสิบ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าลูกสี่สิบเก้าคูณสิบก็คือสี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบแบ่งเราสองคนก็เหลือสองร้อยสี่สิบห้าเพราะอันนั้นอันเนี้ยเราลูกติดลบสามสิบห้าเมตรนั่นเอง ติดลบคือถูกแล้วนะคะไม่ต้องตกใจนะคะเพราะมันต่ำกว่าจุดโยนเพราะฉะนั้นตึกเราสูงแค่สามสิบห้าเมตรคำถามที่สิบครูถามว่าจุดสูงสุดนะคะนี่ เอส ห้า อยู่ตรงนี้นะลูก เอส ห้า มันจะเท่ากับศูนย์นะ เอส ห้า จะเท่ากับศูนย์ เอส หก คือความสูงของตึกนั่นเองแล้วครูถามว่าณจุดสูงสุดเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับจุดสูงสุดจนกระทั่งตกลงพื้นสีเหลืองนะคะ ก็คือ S ที่เจ็ดถ้าใครไม่คำนวณใหม่ไม่คำนวณใหม่ก็แค่เอา เอส สอง บวก เอส หก ก็ตอบแล้วนะคะอ่าครูจะบวกเลยแล้วกันนะครับข้อที่สิบหา เอส เจ็ด เอส สอง อยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรใช่ไหมลูก สี่สิบห้า เมตร ไปบวกกับ เอส หก ก็คือถามหาระยะอย่าเอาติดลบ สามสิบห้า มานะคะ เอาบวกมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ที่ แปดสิบ เมตร และข้อสุดท้ายข้อ สิบเอ็ด ถามระยะทาง ระยะทางก็คือเส้นสีฟ้าทั้งหมดนะคะ ก็คืออะไรคะ ใครเอาสีเหลืองบวกสีแดง เอส สอง ก็ได้ หรือใครจะเอา เอส สอง คูณสองแล้วบวก เอส หก ได้หมดนะคะ อ่ะ ครูจะเอา เอส เจ็ด ไปบวกกับ เอส สอง นะคะ จะได้คำตอบเดียวกันไหมนะคะ เพราะฉะนั้น เอส แปด คือระยะทางนะคะ ระยะทางก็คือ เอส สอง ครูอยู่ที่ สี่สิบห้า ไปบวกกับ เอส เจ็ด ก็คือ แปดสิบ แปดสิบ บวก สี่สิบห้า ก็คือร้อย เอ่อ โทษ sorry ร้อยยี่สิบห้า เมตร ใครครบเบ็ดเสร็จนี้ก็ได้คะแนนเต็มไปเลยนะคะ ง่ายๆ ชิวๆเลยนะคะ ตัวที่ไม่ใช่เวกเตอร์ก็คือ S ที่ เจ็ด ใช่ไหมลูก กับ S ที่ แปด นอกนั้น อ่า กับ S ที่ สี่ นอกนั้นก็เป็นเวกเตอร์ทั้งหมด โอเค หายสงสัยแล้วนะ หายสงสัยแล้วนะคะ ไม่ต้องทักมาถามแล้วนะ เฉลยให้แล้วนะคะ